บ้านเราอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่แถวลาดพร้าวนะครับทำไมเราถึงมาไกลที่นี่ มาถึงทำไมต้องไม่อยู่แถวกรุงเทพ เราบอกว่าที่นี่สะดวกสบายเก่งนะครับ ต้องบอกว่าคุณหมอเก่ง สามารถดูแลพวกเราได้อย่างดีนะครับ เอ่อ มีอะไรก็คุยกับคุณหมอได้เหมือนพี่น้อง เหมือนญาติพี่น้อง ก็เลยทำให้เราคิดว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ที่พวกครอบครัวเรามาใช้บริการนะครับ เครื่องมือเครื่องไม้อะไรก็ทันสมัยนะครับ อย่าคิดว่าเป็นโรงพยาบาลต่างจังหวัดแล้วก็จะสู้โรงพยาบาลกรุงเทพไม่ได้นะ ที่นี่ก็เครื่องมือทันสมัยกรุงเทพนะครับ เอ่อ มีอะไรก็เลย มารักษาที่โรงพยาบาลมหาชัย ก็สะดวกสบายทุกประการนะครับ